พระธาตุอินแขวน เป๋นพระธาตุแห่งเดียวของจังหวัดละปูน ตี้อยู่ก๋างดงดอยของตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดละปูน พ่อแม่ปี้น้องคนไหนตี้เกิดปี๋จอ ก็จะได้เดินทางมาไหว้สาปู๋จาพระธาตุอินแขวนแห่งนี้ครับ ท่านสามารถมากราบไหว้ได้ โดยตี้บ่ต้องเดินทางไปประเทศพม่าหื้อเสียเวลาครับ ต๋อนนี้ละปูนเฮามีแล้วครับ สวัสดีครับ เปื้อนๆ ปี้ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้ผมจะปาป้อแม่ปี้น้องไปกราบไหว้ปู๋จาพระธาตุอินแขวน ตี้ตั้งอยู่บ้านน้ำพุ ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดละปูนครับ โดยผมจะเดินทางจาก
เริ่มต้น
ตัวเมืองจังหวัดละปูน
ถนนลำพูนดอยติ
สายละปูนไปดอยติครับ
เริ่มต้นจาก
สังเกตซ้ายมือจะเป๋นห้างใหญ่ แล้วก็จะมีสะพานยกระดับครับ เดี๋ยวเฮาก็จะเลี้ยวขวาตี้ไฟแดง สะพานยกระดับไปเรื่อยๆ ครับ พอเฮาเลี้ยวขวาแล้ว เฮาก็จะใจ๊เส้นทางสายอ้อมเมืองละปูนป่าซางครับ แล้วก็เฮาจะเลี้ยวซ้ายไปต๋ามถนนชนบท บ้านป่าสักน้ำพุครับ เฮาก็จะขับตรงไปเรื่อยๆ ต๋ามป้ายตี้ตางเปิ้นเขียนบอกว่าทางไปพระธาตุอินแขวน เฮาก็จะขี่ลัดเลาะไปต๋ามหมู่บ้านครับ ขี่ไปเรื่อยๆ จ๋นผ่านหมู่บ้านน้ำพุไปหน่อยนึ่ง เฮาก็จะมองเห็นเป๋นเส้นทางของชนบทครับ ขับไปจ๋นเห็นป้ายกำว่าพระธาตุอินแขวน เฮาก็ทำก๋านเลี้ยวขวาเข้าไปครับ โดยขับจ๊าๆ เบาๆ ครับ ถนนต่อจากนี้ไปก็จะเป๋นถนนลูกรังครับ ต๋ามตี้ศรัทธาจาวบ้านเปิ้นได้ทำถนนเข้าไปยังพระธาตุอินแขวน เฮาก็จะได้ขับรถขี่รถเข้าไปครับ ก็จะเป๋นถนนดินแดงนิดหน่อยครับ ช่วงนี้ก็ต้องใจ๊ความระมัดระวังกั๋นหน่อย เพราะว่าถนนช่วงตี้ผ่านมาก็บ่ค่อยดีครับ คงบ่กี่วันทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเปิ้นจะมาทำถนนใหม่หื้อแล้วครับ พอขับเข้ามาประมาณกิโลนึ่ง ก็จะปะถนนลาดคอนกรีต แล้วก็มีเทพบุตรไว้สองข้างทาง เฮาก็จะขับขึ้นไปครับ จ๋นไปปะศาลา แล้วก็ลานจอดรถกว้างๆ ป้อแม่ปี้น้องก็สามารถนำรถไปจอดได้ครับ แล้วก็ท่านก็สามารถเดินทางขึ้นไปต๋ามถนน เป๋นบันไดปูนเนี่ยครับ ได้เดินขึ้นไปก็ใจ๊ความระมัดระวังนิดหน่อยครับ เพราะว่าจะเป๋นภูเขาสูงหน่อย ก็เดินขึ้นไปครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นครับ ขึ้นไปกราบนมัสการพระธาตุอินทร์แขวนของตำบลป่าสักนะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ก็จะเหนื่อยนิดหน่อย ผ่อหน้าคนเดินก็ได้ครับ จะหอบๆ นิดหน่อยครับ เพราะว่าก็จะสูง สามารถเดินขึ้นมา ก็ใจ๊เวลานิดหน่อยครับ เดินมา พักมา คือก๋านทำบุญเฮาก็ต้องเหนื่อยนิดหน่อยครับ เป๋นธรรมดาของก๋านเดินขึ้นตี้สูงนะครับ เมื่อเดินทางขึ้นมาใก้จะถึงพระธาตุอินทร์แขวน ก็สองข้างทางซ้ายขวาก็จะเป๋นพระพุทธรูปและเกจิอาจ๋ารย์ต่างๆ ประดิษฐานอยู่ครับ เฮาก็เดินทางขึ้นมาบนลานพื้นที่ของพระธาตุอินทร์แขวนครับ ก็ปี้น้องก็จะปะต๋ามภาพนี้นะครับ ก็จะมีศรัทธาพ่อแม่ปี้น้องเดินขึ้นมากราบนมัสการพระธาตุอินทร์แขวนอยู่บ่ขาดสาย และต๋ามความเป๋นมาของประวัติพระธาตุอินทร์แขวนจังหวัดละปูนแห่งนี้ มีคนบ่าเก่าบ่าก่อนเปิ้นเล่าสืบต่อกั๋นมาว่า พระธาตุอินทร์แขวนแห่งนี้ได้มีขึ้นในรัชสมัย 1,000 กว่าปี๋มาแล้ว ทีเนี้ยก็มีพระเจ้า พระพุทธเจ้าสมัยยุคตี้พระเจ้าเลียบโลก เปิ้นก็ได้เดินผ่านมาตี้พระบาทอินทร์แขวน พระธาตุอินทร์แขวนแห่งนี้ เปิ้นก็ได้เอาหินเนี่ยมาวางไว้เป๋นแท่นปู๋จา สักการะปู๋จาธูปเทียน ก็ได้ยกหินก้อนใหญ่วางไว้ข้างบนหื้อเป๋นตี้สูง จากนั้นก็จัดก๋านบูชา สมาธิปฏิบัติธรรมอยู่แห่งนี้ และต่อมาก็ได้มีจาวบ้านในยุคนั้นสมัยนั้น ก็ได้ขึ้นกราบไหว้ปู๋จามาโดยตลอด จ๋นกระทั่งมาเมื่อปี๋บ่เมินมานี้ ราวๆ 30 ปี๋ ก็ได้มีพระสงฆ์รูปนึ่งได้เข้ามาบูรณะปฏิสังขรณ์ ได้ทำความสะอาด ตัดต้นไม้ ทำความสะอาดของพระธาตุอินทร์แขวนแห่งนี้ ก็ทำบันไดขึ้น ก็อย่างที่ท่านเห็น ก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์มาโดยที่เหมือนกับสมบูรณ์ ซึ่งพระธาตุอินทร์แขวน ของจังหวัดละปูนเฮาเนี่ย เปิ้นบอกว่าเป๋นตั๋วเปิ้งของคนเกิดปี๋จอหรือปี๋หมา ถ้าใผเกิดปี๋จอเนี่ยก็เดินทางขึ้นมากราบไหว้ปู๋จานั้นจะทำหื้อชีวิตดีขึ้น มีโจคมีชัย อยู่มีชัยไปมีโจคมีลาภ เป๋นเศรษฐี ร่ำรวยเงินร่ำรวยทองนะครับ ถ้าป้อแม่ปี้น้องท่านใดเกิดปี๋จอ หรือบ่ใจ้ปี๋จอ ก็ขึ้นมากราบนมัสการได้ เพราะว่าอยู่ในจังหวัดละปูนของเฮา นอกจากจะมีพระธาตุอินทร์แขวนแล้วยังมีรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าประทับไว้ในบนบริเวณพระธาตุอินทร์แขวนแห่งนี้ตวยครับ ซึ่งรอยพระพุทธบาทนี้ก็จะเป๋นเหมือนกับของพระพุทธบาทตากผ้า เป๋นรอยชนิดเดียวกั๋นครับ นะ ก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเปิ้นได้เดินทางมาแล้วก็ประทับรอยพระบาทไว้ตึงบริเวณนี้ครับ ก็มีศรัทธาป้อแม่ปี้น้องขึ้นมากราบไหว้ปู๋จากั๋นเป๋นจ๋ำนวนนัก ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ป้อแม่ปี้น้องลองดูสภาพแวดล้อมของพระธาตุอินทร์แขวนแห่งนี้ก็จะเป๋นตี้ร่มรื่นครับ เพราะว่าพระธาตุอินทร์แขวนอยู่บริเวณก๋างดอยตี้มีต้นไม้ล้อมรอบอย่างสวยงามครับ ถ้าเฮาเดินไปรอบๆ บริเวณพระธาตุอินทร์แขวนแห่งนี้นะครับ ก็จะเห็นทิวทัศน์แบบธรรมชาติครับ เป๋นป่าเป๋นเขา รอบๆ บริเวณก็จะเป๋นต้นไม้ขึ้นอยู่สูงชันเขียวขจีครับ ถ้าอยู่บนพระธาตุก็จะมองเห็นในตั๋วเมืองจังหวัดละปูนเฮาแบบชัดเจนมากๆ เพราะว่าพระธาตุอยู่ตี้สูง ก็จะมองเห็นทิวทัศน์ได้ชัดเจนครับ ทั้งนี้และทั้งนั้น ป้อแม่ปี้น้องก็ใจ๊วิจารณญาณในก๋านฮับชมตวย เพราะว่าเฮาเดินทางมาก็ต้องฮักษาสิ่งแวดล้อมตวยนะครับ เพราะตี้นี่เป๋นสถานที่ปฏิบัติธรรม เป๋นสถานที่เป๋นลานบุญครับ ศรัทธาป้อแม่ปี้น้องก็เข้ามากราบนมัสการกั๋นตลอดปี๋ และเป๋นปี๋เกิดของคนเกิดปี๋จอตวยครับ โดยตี้เฮาบ่ต้องได้เดินทางไปกราบพระธาตุอินทร์แขวนตี้ประเทศพม่า เพราะว่าจังหวัดละปูนเฮาก็มีครับ อันนี้ก็เป๋นคลิปกราบไหว้พระธาตุอินทร์แขวนของจังหวัดละปูนครับ วันนี้ขอเป๋นก๋ำลังใจ๋จากป้อแม่ปี้น้องตวยนะครับ ขอความกรุณากดไลก์ กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์หื้อตวยในก๋านทำคลิปครับ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ตี้จะได้ทำคลิปแบบนี้หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ฮับดูฮับชมในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ